ด่วน ด่วน สวัสดี สวัสดี สอการยาง ผัดไทยคาเฟ่ ไทยเฮล ร้านนวดไทยเฮล ร้านนวดไทยเฮล ผัดไทยคาเฟ่ ตั้มเบาะมืออาชีพ ร้านตั้ม ร้านตั้มเบาะมืออาชีพ รับทำเบาะทุกชนิด จักรยานยนต์ ยานยนต์ โต๊ะ โซฟา รับทำเบาะทุกชนิด ปฏิบัติการยึดตัวประกัน ปฏิบัติการ ปฏิบัติการยึดตัวประกัน ปฏิบัติการยึดตัวประกันบนรถเมล์ในยูเครน ดาร์คฮีโร่นอกจอผู้รักษาโรค โคเมดเป็นปลาทอง โคเมดเป็นปลาทองสายพันธุ์หนึ่งที่ปรากฏในปัจจุบัน มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ลักษณะของโคเมดก็คือ ลำตัวผอม เพรียว ยาว แลดูคล้ายกับปลาคราฟ ครีบทุกครีบยาว โดยเฉพาะครีบหาง ลำตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาวหรือสีแดง ขนาดเมื่อโตเต็มที่ สามารถยาวได้ถึง 12 นิ้ว จัดว่าเป็นปลาทองสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมากสายพันธุ์หนึ่ง โดยชื่อโคเมตนั้นหมายถึงดวงดาว โดยชื่อโคเมตนั้นหมายถึงดาวหาง ทั้งนี้เพราะความที่มีลักษณะเพรียวยาวเหมือนดาวหางนั่นเอง โคเมตในประเทศแถบตะวันตก โคเมตในประเทศแถบตะวันตก เช่น ที่สหรัฐอเมริกา หรืออังกฤษ หรือประเทศอังกฤษ จะเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากและมีราคาสูง แต่สำหรับในประเทศไทยและแถบเอเชียนั้น สายพันธุ์นี้กลับไม่ได้รับความนิยมเท่าที่มี และมีราคาต่ำ ทั้งที่ปลาทองสายพันธุ์นี้จัดได้ว่าเลี้ยงง่ายมากกว่าสายพันธุ์อื่นด้วยซ้ำ ทั้งนี้เนื่องจากไม่มีจุดเด่น ทั้งนี้เนื่องจากไม่มีจุดเด่นเพียงพอที่จะทำให้ดูแลสวยงามเหมือนสายพันธุ์อื่น อีกทั้งยังมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับปลาคราฟไปอีกด้วย อีกทั้งยังมีลักษณะคล้ายกับปลาคราฟอีกด้วย จึงทำให้มีความเข้าใจผิดและสับสนกันระหว่างปลาทั้งสองชนิด อีกทั้งยังมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับปลา อีกทั้งยังมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับปลาคราฟอีกด้วย จึงทำให้มีความเข้าใจผิด จึงทำให้มีการเข้าใจผิดระหว่างปลาสองชนิดนี้ โดยเฉพาะในตัวที่ยังเล็กอยู่ โดยเฉพาะตัวที่ยังเล็ก และบางคนอาจจะเลี้ยง และบางคนอาจจะเลี้ยงปะปนกับปลาคราฟไปด้วยใน และบางคนอาจจะเลี้ยงปนกันไปในบ่อเดียวกัน ระหว่างปลาคาร์ฟกับปลาโคเมด ส.การยา ผัดไทยคาเฟ่ ไทยเฮล ร้านนวดไทยเฮล โคเมดเป็นปลาทองโคเมดเป็นปลาทองสายพันธุ์หนึ่งที่ปรากฏในปัจจุบัน มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ลักษณะของโคเมดก็คือ ลำตัวผอม เพรียว ยาว แลดูคล้ายกับปลาคราฟ ครีบทุกครีบยาว โดยเฉพาะครีบหาง ลำตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาวหรือสีแดง ขนาดเมื่อโตเต็มที่ สามารถยาวได้ถึง 12 นิ้ว จัด